26 กับ 30 ครับ165 160
ฝีมือดีอยู่นะครับศอกคมครับขวัญใจสอตะวันรุ่งครับรายนี้หนึ่งในสยามเหมือนกันครับ ในเรื่องของมวย
เพราะฉะนั้นต้องระวังครับสาวรัสเซียดิโชดา
โอ้ตบฮุกซ้ายสวยครับเข้าออกรวดเร็วครับ ดิชดาอุมาโรวา โอ้แข้งขวาไปแล้วครับขวัญใจ ประสบการณ์สูงอยู่แล้วครับ เรื่องของสมัครเล่นเรื่องของ มวยไทย
โอ้โหมาเป็นชุดเลยครับแม
เอายังไงค่รับ
อ้าวโดนตัดลำตัวแล้วขึ้นหน้าช็อตไปพักหนึ่งครับนี่ครับต้องระวังครับต้น โอ้โหดูครับมาแบบรัวๆครับอ้าวครับยังไงครับ โอ้โหจุกตั้งแต่ช็อตแรกแล้วครับนี่ครับเป่าปากเลยครับ โอ้ยหายใจทันหรือเปล่า น่ากลัวครับน่ากลัวครับกำปั้น มาแบบยิงปืนกลเลยครับกดยิงชุดเลยนะครับนี่ครับ1 2 3 4 1 2 3 4ครับ อ้าว back kick โอ้
โอ้โห back kick ครับเต็มๆครับโอ้โห
ย จบข่าวหรือเปล่าครับเรียบร้อยเลยครับ
โอ้โหมาแบบรวดเร็วจริงๆครับ back kick ของดิโชดาอุมาโรวา
แม่ใครจะไปนึกครับขวัญใจหญิงอีกคนหนึ่งโดนน็อกครับน็อกด้วยลูกอะไรดูนะครับ โอ้โห back kick ครับส้นเท้า เข้าไปซี่โครงซี่สุดท้ายครับ ก่อนหน้านั้นก็โดนนับจุกนะครับ และลูกนี้จุกยิ่งกว่าครับโอ้โห ดูครับร้าวไปทั้งร่างครับ นอนกุมท้องเลยครับ โอ้โหนี่ครับลูกผสมดูดีๆครับ หมุนตัว back kick แล้วส้นเท้ากระแทก